อากิระ นิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเปิดเผยแผนการเรียกนักเตะเข้าเก็บตัวก่อนเดินทางชมศึกบิ๊กแมตช์ไทยลีกนัดรีสตาร์ทระหว่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดพบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายนนี้ อากิระ นิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยจัดการประชุมร่วมกับทีมงานสตาฟโค้ชในการเตรียมแผนงานและดูฟอร์มนักเตะก่อนเรียกเข้าแคมป์เก็บตัวทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์ การประชุมครั้งนี้นอกจากนิชิโนะแล้วยังประกอบไปด้วยผู้ช่วยอย่างทัชตะวันศรีปาน อิสระศรีทะโล อนุรักษ์ศรีเกิด อมรินทร์ยาวดำ และชิรากิโยเฮโค้ชฟิตเนส พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายทีมชาติสมาคม ภายหลังการประชุมนิชิโนะเผยว่าเนื่องจากวงการฟุตบอลตอนนี้มันไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ โดยเฉพาะในโซนเอเชียยังไม่มีอะไรชัดเจน จะพยายามแบ่งงานให้เหมาะสมที่สุดตามตารางการแข่งขัน ส่วนเรื่องการเก็บตัวในตอนนี้แผนที่วางไว้คือการเก็บตัวตามช่วงฟีฟ่าเดย์ทั้งสองครั้งระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง ตุลาและ สิบเอ็ดถึงสิบหก พฤศจิกา จะพยายามใช้เวลาให้เกิดประโยชน์มากที่สุดและจะพยายามหาเกมอุ่นเครื่องที่ได้ประโยชน์กับทีมเราให้มากที่สุด ทัวร์นาเมนต์ต่อไปของเราคือซูซูกิคัพที่จะเตะในช่วงเดือนเมษาซึ่งถือเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญ ซึ่งเราจะขอประเมินฟอร์มการเล่นของแต่ละคนในการเก็บตัวในช่วงเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนนี้ก่อน รวมถึงตลอดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกตอนนี้ผมดีใจมากที่ได้กลับมายังประเทศไทยและได้ทำงานเพื่อพัฒนาลูกหนังไทยอีกครั้ง ซึ่งไทยลีกกำลังจะกลับมาแข่งขันผมจะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด และคัดสรรนักเตะมาสู่ทีมชาติเพื่อให้ทีมชาติมีผลงานออกมาดีที่สุดและขอให้แฟนบอลเป็นกำลังใจไม่ใช่แค่ทีมชาติอย่างเดียวแต่รวมถึงสโมสรและการแข่งขันไทยลีกด้วย นอกจากนี้อากิระ นิชิโนะยังได้มอบหมายงานให้กับทีมงานสตาฟโค้ชเพื่อเดินทางไปสเกาต์ฟอร์มนักเตะที่จะลงทำการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนัดที่ห้าในสนามต่างๆขณะที่สุดสัปดาห์นี้อากิระ นิชิโนะจะเดินทางไปชมเกมไทยลีกคู่ระหว่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันที่ สิบสาม กันยายนนี้ ตลาดซื้อขายนักเตะรอบพิเศษได้ปิดตัวลงไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ เจ็ด กันยาแน่นอนย่อมมีทีมที่เสริมทัพได้อย่างน่าดูชมบางสโมสรก็เงียบกริบ ว่าแล้วเราไปดูกันว่าแต่ละทีมมีการอัปเดตอย่างไรบ้าง กลุ่มลุ้นแชมป์ การท่าเรือ เอฟ ซี นี่คือทีมที่เสริมทัพได้สนั่นวงการมากที่สุดตั้งแต่ต้นปีและตลาดรอบพิเศษ พวกเขาก็รู้ดีว่ามีจุดที่ต้องแก้ไขคือเกมรับ ว่าแล้วก็ไปสอยกองหลังดีกรีทีมชาติไทย อย่างทิตาวีและทิตาธรอักษรศรี พร้อมได้อดิศรพรหมรักเซ็นเตอร์ฮาล์ฟชุดใหญ่มาจากเมืองทอง เท่านั้นยังไม่พอ สราวุธกัลยาณบัณฑิตปากหลังประสบการณ์สูงมาเป็นอะไหล่ในแนวรับอีกราย ตามด้วยบิ๊กดิวอย่างเนลสันโบดิยาที่จะมาเป็นตัวความหวังในแดนหน้าอีกคน การท่าเรือพร้อมรบเพียงเท่านี้ ก็เพราะพวกเขาไม่ได้มองแค่เพียงแชมป์เดียวเสียแล้ว หากแต่ยังจะเล่นลุ้นทุกถ้วยในประเทศ แถมยังเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League ในฤดูกาลหน้าอีกต่างหาก บี จี ปทุมยูไนเต็ด นี่คืออีกหนึ่งสโมสรที่เติมเต็มความต้องการของแฟนๆได้ล้นปลี พวกเขาได้นำนักเตะชั้นนำของไทยลีกมาเสริมทีมในช่วงเปิดตลาดรอบพิเศษหลายคน ไม่ว่าจะเป็นสารัชอยู่เย็น เจนรบสำเภาดี อันเดสตูเยส ล่าสุดยังเปิดตัวมิสุรุมารุโอกะ อดีตกองกลางดอร์ทมุนด์ยุคที่มีเจอร์เก้นคล็อปเป็นกุนซืออีกด้วย จากทีแรกที่ บี จี ถูกมองว่าเป็นทีมใหญ่ แต่ลึกๆแล้วอาจยังไม่ดีพอที่จะเบียดแย่งแชมป์ ทว่ามองไปที่ผังผู้เล่นบอกได้เลยว่า The Blue Machine มีขุมกำลังที่ไม่เป็นสองรองใครในลีกเลย และทั้งน่าอิจฉาและน่าปวดกระบาลแทนดุสิตเฉลิมแสนจริงๆ ที่ไม่รู้ว่าจะจัดตัวผู้เล่นยังไงดี แบงคอกยูไนเต็ด จ่าฝูงไทยลีกกับชัยชนะรวดสี่นัด เป็นทีมที่เงียบกริบอย่างน่าเหลือเชื่อ พวกเขาได้ชยธรเทพสุวรรณวรกลับมาจากการเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับ เอฟ ซี โตเกียว มาเพียงคนเดียว แถมยังปล่อยเนลสันโบนิยากับสิทธิโชคกันหนูออกจากทีมไปอีก ซึ่งถือเป็นเรื่องที่แปลกมากๆสำหรับทีมที่มีเงินสนับสนุนแบบเต็มพิกัดเช่นนี้ แต่เชื่อเถอะว่าอเล็กซานเดอร์โพคิงคงจะมั่นใจในศักยภาพที่มีอยู่ และเมื่อกวาดสายตาดู แบงคอกก็ถือว่าแข็งแกร่งไปทั่วทุกขุมกำลัง แต่ก็มีข้อแม้ว่าห้ามใครบาดเจ็บยาว เมื่อฝรั่งเศสส่งชุดแชมป์โลกมาเยือนเหงียน วีลีกของประเทศเวียดนามจะกลับมาเป็นคำรบที่สามหลังจากกลับมาในช่วงแรกเดือนพฤษภาแต่ก็เจอการระบาดรอบสองจนต้องพักอยู่เป็นระยะ ล่าสุดสมาคมฟุตบอลเวียดนามประกาศกำหนดการในการแข่งขันฟุตบอลลีกในประเทศเป็นครั้งที่สามหลังจากต้องหยุดชะงักไปราวเดือนเศษ โดยกำหนดการออกมาดังนี้ ฟุตบอลถ้วยเวียดนามคัพ สองพันยี่สิบ รอบก่อนรองชนะเลิศแข่งขันกันวันที่ สิบเอ็ด กันยารอบรองชนะเลิศวันที่ สิบหก กันยาและนัดชิงวันที่ ยี่สิบ กันยา ฟุตบอลวีลีก เริ่มแข่งขันนัดที่ สิบสอง ในวันที่ ยี่สิบหก กันยาและเดินทางและกำหนดวันปิดฤดูกาลในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเพื่อตกลงและสิ่งที่สโมสรต่างๆต้องทำ ประการแรกทุกสโมสรต้องส่งแผนการป้องกันและควบคุมโควิด สิบเก้า ของทีมตัวเองภายใน สิบห้า กันยา ประการที่สองทุกสโมสรส่งผลเทสโควิด สิบเก้า ก่อนลีกกลับมาแข่งขัน สิบ วันและผลเทสก่อนแมตช์แข่งขันจริง สาม วันประการที่สามทุกสโมสรต้องเชื่อฟังกฎการป้องกันโรคระบาดของท้องถิ่นตัวเองและประการสุดท้ายต้องขึ้นอยู่กับการรับอนุญาตจากคณะกรรมการป้องกันโควิด สิบเก้า ก็ต้องมีการจับตามองกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วลีกเวียดนามจะเดินหน้าต่อไปได้หรือไม่หลังจากหยุดชะงักไปหลายรอบจากสถานการณ์ล่าสุดของโรคระบาด และดูเหมือนว่าชาวเวียดนามเองก็ดูจะไม่เข้มงวดกับกฎระเบียบเท่าที่ควร พร้อมกับการกลับมาแข่งขันฟุตบอลลีกสมาคมฟุตบอลเวียดนาม ยังเดินหน้าปลุกกระแสฟุตบอลในชาติด้วยการเชิญทีมฟุตบอลตราไก่ฝรั่งเศสชุดแชมป์โลกฟรองก์เก้าสิบแปดเข้ามาอุ่นเครื่องกับทีม วี ไอ พี เวียดนาม โครงการนี้ก่อตั้งขึ้นหลังจากการประชุมกันระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและท่องเที่ยวเวียดนาม เหงียนงอกเทียนหารือร่วมกับนิโคลัสวอลลี่ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำเวียดนามภายใต้วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความร่วมมือระหว่างสองประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านฟุตบอล กล่าวคือเป้าหมายในการพัฒนาของเวียดนามคือการเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปี สองพันยี่สิบหก โดยมีฝรั่งเศสเป็นแกนหลักที่หนุนนำส่งเสริมและช่วยให้ทีมชาติเวียดนามบรรลุเป้าหมาย ขณะเดียวกันก็เป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ของฟุตบอลในประเทศเวียดนามให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นในสังคมโลก ด้วยโครงการนี้ฝรั่งเศสยืนยันจะส่งทีมชุดแชมป์โลกปี เก้าสิบแปด ไปแข่งนัดกระชับมิตรที่สนามและทีม วี ไอ พี เวียดนามที่รวมดาวอดีตดาวยิง สำหรับตาไก่ฝรั่งเศสชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี เก้าสิบแปด นำมาโดยฟรัง ฟาเบียบาเตสประตูจอมหนึบกองหลังตัวเก่งมาเชลเดอร์ไซยี่ยอดดาวยิงนิโคลาอาเนลการวมไปถึงนักเตะในตำนานอย่างชองปีแอร์ปาแปง และนโปเลียนลูกหนังมิเชลพลาตินีหรืออาร์เซนเวนเกอร์อดีตกุนซืออาร์เซนอลชุดไร้พ่ายแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นแกนนำ การร่วมมือนี้ถือเป็นข่าวใหญ่ของวงการลูกหนังเวียดนามที่จะขับเคลื่อนเหมือนปลุกกระแสให้กับเยาวชน เพื่อเป้าหมายไปฟุตบอลโลกให้ได้ นอกจากนี้การแข่งขันนัดกระชับมิตรระหว่างทั้งสองฝ่ายแล้วยังมีการสัมมนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับนักฟุตบอลเวียดนามรวมถึงเหล่าดาวรุ่งส่งต่อแรงบันดาลใจ ส่วนกำหนดการเวลาที่แน่นอน เมื่อทั้งสองฝ่ายจะหารือตกลงกันอีกครั้งอย่างเป็นทางการ หลังจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ในเวียดนามกลับเข้าสู่สภาวะปกติ เห็นได้ชัดเจนว่าความจริงจังของเวียดนามและการช่วยเหลือของฝรั่งเศสเป็นเรื่องที่น่าจับตามองอย่างมาก จากเดิมที่ตามหลังไทย ตอนนี้แสดงให้เห็นแล้วว่า เวียดนามอาจกำลังตีคู่และแซงไทยได้ในอนาคตด้วยเป้าหมายโครงการและมีการทำงานที่ชัดเจน ขณะเดียวกันฝรั่งเศสยอมทุ่มและให้ความช่วยเหลือเวียดนามทุกอย่าง อันเนื่องจากสายสัมพันธ์อันดีเก่าก่อน โดยเวียดนามก็คือหนึ่งในประเทศอาณานิคม ความช่วยเหลือของทัพตาไก่ คือการเห็นอีกประเด็น คือการส่งกุนซือขมัวเท่ารายนี้ ในฉายาพ่อมดขาว ฟิลิปทูซิเย่ มาร่วมงานพัฒนาฟุตบอลเยาวชน และคุมทีมชาติอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี ให้กับทีมชาติเวียดนาม รวมถึงการอยู่ช่วยงบประมาณ ในการฝึกซ้อม จัดตั้งศูนย์ฝึกพัฒนาฟุตบอลในเวียดนามอีก